วอลเลย์บอลชายไทยผงาดคว้าแชมป์ซีวีลีกตบยางชายทีมชาติไทยทีมอันดับ 62 ของโลกดีกรีแชมป์ AVC Challenge คัพปี 2023 คว้าแชมป์ซีวีลีกสนามแรกหลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์ทีมอันดับ 61 ของโลก ซึ่งไทยเคยเอาชนะมาได้ทั้งสองสนามในการแข่งขันซีวีลีกปีที่แล้ว โดยนัดนี้ไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะฟิลิปปินส์ไป 3 เซตรวด 28-26 25-14 25-16 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกฤดูกาล 2024 เลกแรกนัดสุดท้ายณสนามนินอยอาคินกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไทยคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยแรกและที่สำคัญเป็นการคว้าชัยแบบไร้พ่ายและไม่เสียเซตให้ทีมใดเลยซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ทีมแชมป์ไม่เสียเซตโดยหลังจากจบการแข่งขันพบกันหมดรอบเดียว 3 วันตบยางชายทีมชาติไทยมี 9 คะแนนเต็มจากชนะ 3 นัดรวดจบอันดับ 1 บนตารางคะแนนอินโดนีเซียจบที่ 2 มี 5 คะแนนจากชนะ 2 แพ้ 1 ส่วนฟิลิปปินส์จบที่ 3 มี 3 คะแนนจากชนะ 1 แพ้ 2 และเวียดนามพ่าย 3 นัดรวดมี 1 คะแนนจบอันดับ 4